ขอเชิญร่วมขบวนแห่ได้นะครับ ชื่อ
นะโมนะมาวันทาใสเก่า ไหว้พระเจ้าองค์เลิศนาโก
พิธีการแห่บั้งไฟนะครับ ท้องฟ้ามัวฝนนะครับ
ครูบาอาจารย์ ผู้ประทานสอนศิลปศาสตร์ ผู้ฉลาดผู้เข้าแต่ก่อน ที่อยู่ในดินแหลมทอง
ขอเชิญร่วมขบวนได้นะครับ
รักษาไว้ในฮีตโบราณ
คุณพ่อผู้ใหญ่ บั้งไฟเฮาจะมาแต่บ้านใดมื้อนี้พ่อผู้ใหญ่
เช็ค หนึ่ง สอง สาม จักสิมาบ้านใดครับ โอ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว บั้งไฟไปแล้ว บั้งไฟไปแล้ว ต่อไปจะเป็นการ
ค่ะ ต่อไปจะเป็นการแสดงคะ อะไรคะพี่บอย ฉลอง ฉลองอะไรคะ
ฉลองบุญบั้งไฟครับ
บั้งไฟล้านเนาะ
ครับผม
จะเดินไม่เรียน
ครับผม เชิญรับชมรับชมกันเลยครับ
กรุณาเปิดเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดเพื่อความสนุกและได้รสชาติความบันเทิงร่วมกัน โปรดฟังอีกครั้ง กรุณาเปิดเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดเพื่อความสนุกและได้รสชาติความบันเทิงร่วมกันครับ
ส่ายหน่อย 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 ส่ายเยอะๆ ส่ายเยอะๆ
วคนดำคือน้อง ให้แด่น้อง สิจงไปซ่อนบ่ สายผู้ฟังละค
สาวดำสาวดำ
ร โปรดสงสารนี่น้อง รับรอง แน่ส่งมา
นอนเฮ็ดหยังนอนเฮ็ดหยัง ชึฮึดฮึดเอาเอาเอาอืด
ใจของใจนั้นไม่แน่นอนแต่รักไม่แน่แต่ฉัน ก่อนเคยรักน้องดูกัน ตอนนี้ยังลืมลงคอ ใจแล้ว ใจแล้วแววสาวน้าบอกที่ข้าวาสนาน้อง น้องที่มองข้ามมาดำ ใจน้องทำที่ตั้งแต่รักวาสนาสาวดำ ที่ทั้ง เอ่ยนอล้น ใจ น้อยใจตัวเองเหลือ ตกเป็นทาสความรักมันหนักมองตกหลุมรักพอคุณน้ำตานองสุดเศร้ามองน้องน้ำตาเหมือนกาดำดำแล หรือแลของแท้เด้อพี่ใจว่าดำดอกพี่ ดอกพี่สีน้องพี่เอ้ย อย่าเยิน อย่าเยินว่าตั้งแต่นั้นดำมันได้ สาม ยานแต่น้ำสิตามบ่เมื่อ
เยี่ยมจริงๆเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากที่ยังไม่กลับดีใจจัง นิดนึงได้ไหมคะเห็นแฟนเพลงช้างหน่อย คือเพลงต่อไปเนี่ยไม่ใช่ต้องสวย เพลงต่อไปเนี่ยจะต้องสวยนิดนึง เป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้มชุดใหม่ค่ะ เป็นเพลงที่สวยนิดนึง เป็นเพลงที่ค่อนข้างจะสวยนิดนึง เซ็กซี่ Can I be sexy? Can I be sexy? สวยนิดนึง ก็งงๆอยู่ว่าเรียกทำไมถึงเรียกว่าสวยนิดนึง ใช่ค่ะ มันเป็นความคิดของผู้หญิงทุกๆคนนะคะที่สวยนิดนึง ทุกคนต้องสัญญากันค่ะ สัญญาไหมคะ ว่าทุกคนต้องลุกขึ้นมาแดนซ์กันหน่อยค่ะ อยากเคยไหมอยากเคยไหม ฝั่งนี้พร้อมหรือเปล่า แล้วฝั่งนี้ล่ะพร้อมไหม ข้างบนเป็นไง ข้างบนเป็นไง You like the loud night, please? Alright, let's go with this one.
เชฟ คุณชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย ชอบหญิงตรงไหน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 ลองเผยใจบอกหน่อยเถอะนะ เชฟ เอว26อก35หน้าผากโหนกนูนบวกลบหารคูณคุณคงรู้ดี รักน้องจริงอย่าทิ้งน้องนะ เชฟปะปะน่ารักไหมพี่ เชฟ slender นะเออเซ็กซี่นั่นสินั่นสินั่นสินั่นดีที่กอเชฟไม่ล่าไม่ล่ามาเคลาหน้าคลอรีบมาสู่ขอ ขอเพียงรักเดียวเท่านั้นแหละคุณ เชฟ คุณชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย ชอบหญิงตรงไหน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 ลองเผยใจบอกหน่อยเถิดนะ เชฟ เอว26อก35หน้าผากโหนกนูนบวกลบหารคูณคุณคงรู้ดี รักน้องจริงอย่าทิ้งน้องนะ เชฟปะปะน่ารักไหมพี่ เชฟ slender นะเออเซ็กซี่นั่นสินั่นสินั่นสินั่นดีที่กอ เชฟ ไม่ละไม่ละ นักเข้านักคลอ รีบมาสู่ขอ ขอเพียงล้านเดียวเท่านั้นแหละคุณ รีบมาสู่ขอ ขอเพียงล้านเดียวเท่านั้นแหละคุณ เชฟบะ เชฟบะ บะ บะ เชฟบะ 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 เชฟบะ
เอาอีกครับ